เรามาดูในข้อนี้ครับตัวอย่างนี้ลบ21ลบลบนะลบวงเล็บลบ30เห็นไหมครับเท่ากับลบ a บวก10นะตรงนี้ที่ยังเป็นปัญหาอยู่นะก็คือเดี๋ยว เรากำจัดเครื่องหมายตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยนะครับเอา21ลงมาถูกไหมครับลบลบลบเป็นบวกนะเอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปวงเล็บถูกไหมครับลบลบเป็นบวกบวกเท่าไหร่ครับบวก30นะ เท่ากับอันนี้เป็นอะไรครับลอกลงมาเป็นลบ a บวกเท่าไหร่ครับบวก10ไม่เร็วนะ เห็นไหมเอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปจากลบลบเป็นบวกนะก็ได้เป็นบวก30ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้2ตัวนี้บวกกันได้ยังบวกกันได้แล้วนะ3บวก2เป็น5เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับได้51นะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ a บวก10นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการหาอะไรครับ เราต้องการหา a ถูกไหมเราต้องกำจัดตัวไหนก่อนตัว10ตัวนี้ออกไปก่อนนะตัว10ตัวนี้เพราะฉะนั้น10มันอยู่ฝั่งนี้นะเป็นบวกเราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือ51นะ จาก10ฝั่งนู้นเป็นบวกก็ย้ายมาเป็นลบนะลบ10มีค่าเท่ากับลบ a เห็นไหมครับนะจากบวกกลายเป็นลบเห็นไหม ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะ ลบ51กับ10ก็เหลือเท่าไหร่ครับเอาออก10นะมี51นะเสียไป10ก็เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ41นะ41เท่ากับลบ a นะเอาเครื่องหมายลบคูณตลอดนะเอาเครื่องหมายลบคูณตลอดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ อะไรครับเอาเครื่องหมายลบมาคูณฝั่งนี้เอาเครื่องหมายเอาลบ1มาคูณฝั่งนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับลบ41นะเท่ากับ จาก a จากลบ a ก็กลายเป็นเอาลบลบเอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปก็กลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นก็ได้ a มีค่าเท่ากับลบ41นะ อย่างนี้กับอย่างนี้มีค่าเท่ากันนะ a เท่ากับ ลบ41นะ สมการเนี่ยกลับไปกลับมาได้นะเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a มีค่าเท่ากับลบ41นะเป็นคำตอบเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เรามาดูอีกข้อหนึ่งครับ a นะครับแล้วก็ลบ แล้วก็บวกกับลบ5นะ ลบกับ วงเล็บลบ15นะครับเท่ากับวงเล็บ ลบ20นะบวกด้วยวงเล็บลบ10ดูมันสับสนวุ่นวายเดี๋ยวเรายุบนะเดี๋ยวเรายุบเครื่องหมายให้มันเห็นชัดๆก่อนนะครับเริ่มจาก a ตัวแรกนะ a ตัวแรกไม่มีเครื่องหมายถูกไหมครับ บวกกับลบก็กลายเป็นลบนะลบ5นะ ลบกับลบเป็นบวกถูกไหมครับบวก15นะเท่ากับ อะไรครับเท่ากับ ลบ20นะถอดนี้ออกมาเลยนะครับ บวกกับลบได้ลบนะลบ10เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็มองเห็นแล้วนะ เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะง่ายๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาข้างนี้ก่อนเลยนะเห็นชัดๆลบ20นะติดลบไป20แล้วยังติดลบอีก10ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับก็กลายเป็นลบ30เห็นไหมครับ นะ ข้างนี้ล่ะ A นะ มี15นะเสียไป5ก็เหลือเท่าไหร่ครับบวก10ถูกไหม ถูกไหมครับนะคิดอย่างนี้จะคิดง่ายนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็จะหาค่า a ได้แล้วนะเกือบจะได้แล้วเพราะว่ายังติด10อยู่อีกฝั่งหนึ่งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเอา10ตัวนี้ย้ายไปเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ a นะครับมีค่าเท่ากับ ลบ30นะจากบวก10ก็กลายเป็นลบ10ถูกไหมย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า a นะครับมีค่าเท่ากับ ติดลบอยู่30แล้วยังติดลบเพิ่มอีก10ก็ทำไมครับยังเสียไปอีก10ก็ได้ทำไมก็ได้เป็นลบ40เห็นไหมไม่ต้องไปคิดมากเลยง่ายๆนะเพราะฉะนั้นเราจะได้ a มีค่าเท่ากับลบ40เห็นไหมครับโอเคไหม